เหมือนกับอะไร เหมือนกับชาดกเรื่องนี้เนาะ ชาดกเรื่องนี้มีชื่อว่ามหิลามุขชาดกเนาะ เรื่องราวความเป็นมาเป็นอย่างไร เรามาฟังกันนะ เรื่องก็มีอยู่ว่า มีชายสองคนเนี่ย เป็นเพื่อนรักกันมากเลย เป็นเพื่อนรักกันตั้งแต่เด็กนะพอโตมาเนี่ยเกิดศรัทธาในพระศาสนา ศรัทธาขนาดไหนเอ่ยศรัทธาในขณะที่ว่าอยากจะบวช ไม่ไหวแล้วไม่อยากอยู่เป็นฆราวาสแล้ว อยากจะบวชก็พากันจะไปบวช แต่คราวนี้สิในสมัยนั้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นพระเทวทัตเนี่ย ได้แยกหมู่สงฆ์ออกมาเนาะไปตั้งสำนักเอง โดยการอุปถัมภ์ของพระเจ้าอชาตศัตรูเนาะได้สร้างวัดให้แล้วก็ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างอย่างดีเลย เป็นอีกสำนักหนึ่งนะ คราวนี้ชายสองคนนี้จะไปบวช ชายคนข้างหน้าเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวเรา ตั้งใจจะไปบวชของสำนักของพระพุทธเจ้า ชายคนทางซ้ายเนี่ยก็บอกว่าแต่เราเนี่ยอยากจะไปบวชของสำนักพระเทวทัต ได้ข่าวว่าที่นั่นเนี่ย มีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์ไม่ต้องออกเดินบิณฑบาตอะไรเลย อยู่อย่างสบายเนี่ย ก็มีความคิดต่างกันเนาะทั้งสองคนก็ไปบวชแต่ก็ยังไปมาหาสู่กันนะ ฝ่ายพระที่บวชในสำนักพระเทวทัตเนี่ย ก็มัก มาหาเพื่อนทุกวันเลย มาทำไมเอ่ย มาชวนไปฉันที่สำนักของพระเทวทัต มาเถอะเพื่อนไปฉันกับเราไม่ต้องเดินบินอย่างเงี้ยโอ้ยลำบาก ไปกับเราเนี่ยอาหารภัตตาหารเพียบ <laughs> อยากฉันอะไร พิซซ่าก็มี KFC ก็มีนะ <laughs> มีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็ชวนนะ วันแรกๆเนี่ยพระภิกษุที่บวชในสำนักของพระพุทธเจ้าก็ไม่ไปนะก็อยากจะเดินบิณฑบาตนี่แหละ แต่เพื่อนเนี่ยมาชวนหลายครั้งมากเลย ไปก็ได้เราลองไปดูก็ได้ก็เลยไปโอ้โหเป็นตามที่ชวนเลยนะ ภัตตาหารเพียบเลย ไม่ต้องลำบากเดินบิณฑบาตเองก็ฉันก็ยังโอ้โหมีความสุขเนาะ พระรูปที่ไปฉันที่สำนักพระเทวทัตเนาะก็มีความคิดว่า การที่เรามาฉันที่สำนักของพระเทวทัตเนี่ยมันก็ไม่น่าผิดนะ เพราะว่าภัตตาหารเนี่ย ญาติโยมก็มาถวายนะ พระเทวทัตไม่ได้มาถวายเราสักหน่อย ไม่น่าผิดหรอก ก็เลยมาทุกวันเลยคราวนี้เนาะตอนแรกไม่ยอมมาตอนหลังพอได้มาฉันสักครั้งหนึ่งติดใจและมาทุกวัน แล้วเกิดอะไรขึ้น มาที่วัดเนาะ พระเถระเนี่ย รู้ข่าวเข้าก็เลยมาตำหนินะ ว่าท่านทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ไปฉันที่สำนักของพระเทวทัตเนี่ยไม่ได้นะเพราะว่าพระเทวทัตเนี่ยได้สิ่งเหล่านั้นมาด้วย การกระทำที่มิชอบ นะพอได้ตำหนิเสร็จก็ได้ พาไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ไต่สวนนะ เกี่ยวกับเรื่องของภิกษุรูปนี้ พอท่านไต่สวนเสร็จแล้วท่านก็บอกว่าเธอเนี่ยก็ เหมือนกับเมื่อชาติก่อน เมื่อได้เกิดเป็นช้างเนาะก็ได้ไปติดนิสัยของคนพาลมา ก็ได้เล่าอดีตชาติเนาะเมื่อครั้งที่ไปภิกษุรูปนี้เกิดเป็นช้างชื่อมหิลามุก ช้างมหิลามุกเนี่ยอยู่ใน แคว้นพาราณสีนะในชาติหนึ่งเนาะพระเจ้าพรหมทัตท่านก็โอ้ชอบช้างตัวนี้มากเลยเพราะว่า รูปร่างลักษณะดี เหมาะแก่เป็นช้างมงคลนะใช้ในงานเทศกาลต่างๆเนาะ คราวนี้ พอถึงช่วงเทศกาลที่จะต้องใช้ช้างเนี่ยใกล้ๆแล้ว พระราชาก็เลยให้ควานช้างเนี่ยนำช้างไปฝึกเนาะ สถานที่ฝึกเนี่ยก็อยู่ติดกับกำแพงเมือง ก็นำไปฝึกนะมาใหม่ๆก็เป็นช้างดีๆนะนิสัยเรียบร้อย แต่อยู่ๆเนี่ยช้างมหิลามุกเนี่ย เกิดมีนิสัยเปลี่ยนไป โอ้ขี้โมโหนะกระฟัดกระเฟียดอะไรต่างๆเนี่ย ไม่เหมือนเดิมนะนิสัยใจคอต่างไปเลย ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ชอบถีบเข้าของนะกระจัดกระจายไปทั่วเลย ชอบ ทำร้ายผู้คนต่างๆเนาะถอนเสามาจะเอาเสาเนี่ยตีผู้คนตีควานช้าง ยิ่งตอนที่ตกมันเนี่ยโอ้ อย่าว่าแต่คนเลย แม้กระทั่งช้างด้วยกันเนี่ยก็โดนทำร้าย เรื่องนี้ก็ ร้อนถึงพระราชาเนาะ พระราชาทราบข่าว ว่าตอนนี้ช้างมหิลามุกเนี่ย เกิดเป็นอย่างนี้ขึ้นมาแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ต้องหาวิธีแก้ไขให้โดยเร็ว เลยไปเรียกบัณฑิตเนาะอมาตย์บัณฑิตมาเข้าเฝ้า